สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่เดิมเลย หมุนมาจนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ที่เดิมกับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ แล้ววันนี้ใบเตยก็จะมาทำในส่วนของ PickACard นะคะ สนุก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 นะคะ กับหัวข้อนี้นะคะ มีใครหลงไหลคลั่งไคล้แล้วก็แอบปลื้มคุณอยู่ไหมนะคะ มีใครที่กำลังหลงไหลคลั่งไคล้แล้วก็แอบปลื้มคุณอยู่หรือเปล่านะคะ หัวข้อนี้เนี่ยเราฟังแบบมโนได้นะคะ ก็เสพความบันเทิงเนาะเพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะคะ เรามาเลือกกองไพ่ดีกว่านะจ๊ะ1 2แล้วก็3รูปร้อนฉ่านะคะ อันนี้คือเบาๆเนาะ1 2 3เลือกมาเลยค่ะ ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะคะ1 2 3ตั้งจิตแล้วเลือกมาเลยนะ ใครสนใจดูดวงนะคะ จองคิวได้กับพี่แอดมินนะคะ ใครสนใจลงทะเบียนเรียนอ่านไพ่คอร์ส1999 แถมหนังสือคู่มือ1ชุด พร้อมกับไพ่1สำรับนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนเรียนได้นะคะ แล้วก็ใครที่สนใจน้องแหวนนะคะ อันนี้เป็นไหมทองกับน้องเขียว แล้วก็ช่อมะกอกนะคะ แล้วก็โอ้ยไม่ใช่เนาะ <laughs> แล้วก็เหรียญองค์พ่อพระพิฆเนศแบบนี้นะคะ สนใจสอบถามได้เลยนะ อันนี้เป็นตะกรุดท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็จะมีพระแม่ลักษมี แม่อุมาเสริมดวงด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงของการทำนายกันเลยค่ะ ฟังสนุกสนุกฟังขำๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองหนึ่งนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า ตอนนี้เวลานี้มีใครที่หลงไหลคลั่งไคล้แอบปลื้มแอบชอบคุณอยู่หรือเปล่า ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะคะ ขอให้คุณมีพลังงานดีๆด้วย ไปดูกันเลย เช็คพลังงานเราก่อนนะคะ ว่าเราเป็นยังไง คุณเป็นยังไงตอนนี้ใบเตยอ่านแบบมาแบบสั้นๆนะคะ อุ๊ยตะไพ่มาเกินเนาะ คุณเองก็กำลังเหนื่อยๆเหนื่อยๆเซ็งๆอยู่นะคะ มีคนมาจีบเยอะค่ะ หล่อเลือกได้สวยเลือกได้ก็งี้แหละนะ เนี่ยเห็นไหมไพ่ถ้วยมาเต็มเลยเนี่ยพอเปิดเรื่องความรักเนี่ยโอ๊ยนะ มีคนมาจีบเยอะนะเราก็เป็นประเภทเสน่ห์แรงซะด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวคุณเองตอนนี้นะคะเปิดใจต้อนรับใครหรือเปล่านะเหมือนเราก็เลือกอยู่ดูอยู่อาจจะยังไม่ได้ให้ความชัดเจนกับใครนะคะ คือถ้าไม่ใช่จริงๆเราก็อาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะไปแบบมีคอมมิตเมนต์หรือว่าเปิดใจคุยกันจริงๆจังๆตอนนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในสถานะคนคุยหรือถ้าเป็นคนโสดก็เป็นคนโสดที่แบบช่างเลือกนิดนึงนะคะไม่ถูกใจจริงๆไม่นะคะไม่นะคะประมาณนี้นะเห็นกลุ่มธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกแล้วก็เป็นคน กลุ่มธาตุไฟเนาะเมษสิงห์ธนูคือคุณจะเป็นคนที่หนึ่งแหละ ถ้ารักใครแล้วคุณรักจริงแล้วคุณจะเป็นประเภทที่ไม่ปล่อยวางอะ รักแล้วลืมยากอะ รักยาก รักคนยากนะคะ เนาะเวลารักใครสักคนเนี่ยรักยากแล้วก็จะไม่ค่อยปล่อยวางอะจะเป็นคนที่จำอะไรจำนานจำไม่ลืมจำแม่นด้วยนะคะนะจะเป็นคนที่แบบกว่าจะลืมรักครั้งเก่าได้เนี่ยกินเวลาของคุณนานพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณจะรักใครสักคนหนึ่งคุณก็เลยค่อนข้างเลือกเยอะเลือกมากอยู่พอสมควรเหมือนกัน นะและที่สำคัญเนี่ยจะเป็นคนที่คล่องแคล่วกระตือรือร้นกระฉับกระเฉงว่องไว เป็นคนชัดเจนนะถ้าแบบใช่คือใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ไม่เสียเวลานะคะประมาณนี้ไม่รู้ว่าพลังงานตรงไหมทีนี้เรามาดูกันว่ามีใครที่กำลังหลงไหลคลั่งไคล้และแอบปลื้มแอบชอบคุณอยู่ไหมใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะคะกองหนึ่ง เด็กหนึ่งกองหนึ่ง มาลุ้นกัน มีใครหลงไหลคลั่งไคล้แอบปลื้มแอบชอบเราไหม10 ใบ อันนี้ฟังสนุกสนุกนะคะเป็นหัวข้อที่ ทำขึ้นมาเพราะว่า อยากทำอะไรที่มันแปลกออกไปบ้างนะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ทำงานเก่งเนาะ แล้วก็เป็นคนขี้เหงา เป็นคนคิดมากนะคะอยู่ในธาตุลม มิถุนตุลกุม ธาตุไฟธาตุดินก็ได้เขาเป็นคนที่อีโก้สูงอัตราสูงนะคะอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็ได้ลัคนาราศีมีนก็ได้ มีไหมมีคนที่แอบหลงไหลคลั่งไคล้คุณไหมมีค่ะ จินตนาการไป108แล้วแต่ไม่กล้าทักมาจีบไม่กล้าเข้ามาคุยไม่กล้าเข้าหาคุณ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีอีโก้สูงมากถ้าทักมาจีบก็กลัวหน้าแหกนะคะก็กลัวหน้าแตกนะคะกลัวโดนปฏิเสธความรักแล้วเขาจะรับไม่ได้นะคะเขาน่าจะเป็นประเภทที่แบบว่า หยิ่งทรนงอ่ะแล้วมันจะได้คบกับเราไหมเนี่ยจริงๆเขาก็มองคุณมานานแล้วนะ มองคุณมานานแล้วนะคะ คิดถึงคุณบ้างนะคะ ไปทำงานบ้างคิดถึงคุณบ้างโฟกัสอย่างอื่นบ้าง แต่ก็ไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงนะคะธาตุลมชัดเจนนะ มิถุนตุลกุมนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยเจอกันมาก่อนแล้วนะคะ แต่ว่าเหมือน ความรู้สึกหรือความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้เปิดเผยอ่ะมันยังถูกปิดบังซ่อนเร้นอยู่ในเงามืดนะคะ ถ้าเป็นการแอบชอบก็คงจะแอบชอบมานานแล้วนะแล้วก็ดูท่าทีของคนคนนี้จะดูนิ่งๆ ดูเย่อหยิ่งทรนงนะคะ เป็นคนที่ ดู no สน no care เป็นคนปากร้ายนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่จิตใจดีนะ เป็นคนดุเอาจริงเอาจังตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนคิดมาก เป็นคนที่เป็นเหมือนทุกอย่างจะต้องออกมา perfect ออกมาดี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 ทุกอย่าง จนเขาเป็นคนที่กลัวว่าแบบถ้าเขาจะมาคุยกับคุณหรือเข้ามาคุยกับคุณจริงๆจังๆเนี่ยเขากลัวเขาโดนปฏิเสธแล้วเขาจะรับไม่ได้นะคะ เป็นคนทำงานเก่งแล้วก็เป็นคนจริงใจค่ะ แต่ปากร้ายชะมัดเลยนะคะ คนคนนี้ออกแนวทหารตำรวจวิศวกรนะคะ คนในเครื่องแบบนะ ออกแนวเจ้าชู้ด้วยนะเนี่ย เป็นคนมีตำหนิก็ได้เคยผิดหวังมาก่อน เขาก็เลยกลัวนะคะ หน้าตาดีนะคะ หน้าตาดี โดดเด่นเลยล่ะนะคะ ดูน่าเชื่อถือนะคำไหนคำนั้นเป็นคนพูดจริงทำจริง อาจจะอยู่ในลัคนาราศีกุมหรือพฤษภก็ได้นะคะ เคยผิดหวังมาก่อน เคยเจ็บมาก่อน เคยเสียใจมาก่อน อกหักมาก่อน อกหักแบบหนักๆเลย แล้วก็ กลัวความรักไปเลยก็มี เป็นคนหน้าตาดีโดดเด่นค่ะ มีสง่าราศีมีออร่า แล้วก็ชอบทำบุญ ชอบไปทำบุญ เป็นคนจิตใจดีนะคะ ดูไม่มีความแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรวิ่งตามความรักอะ่ะเป็นคนนิ่งๆเฉยๆเข้าหาใครก่อนไม่เป็นนะคะระแวงขี้กลัวคิดมาก นะอันนี้คือสิ่งที่เห็นถามว่ามีใครแอบชอบคุณไหมด้วยโปรไฟล์ของคุณด้วยความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยแน่นอนว่ามันก็ต้องมีคนที่แอบปลื้มแอบชอบคุณอยู่แล้วแล้วคนลักษณะนี้แหละที่กำลังมองคุณอยู่นะคะแล้วจะได้คุยกันไหม น่าจะยังไม่ได้คุยกันหรอกนะ อาจจะส่องกันเฉยๆนะคะส่องมาดูเราในโซเชียลกดไลค์ให้บ้างกดหัวใจให้คุณบ้างกดถูกใจบ้างไม่ใช่กดหัวใจหรอกน่าจะเป็นการกดถูกใจธรรมดาธรรมดานี่แหละ ไม่ได้ทำให้คุณรู้ว่าเขาชอบคุณอะนะหรืออาจจะเป็นลักษณะของแฟนเก่าคนรักเก่าเนาะที่แบบ ยังไม่ได้ลืมคุณยังไม่ได้ลืมคุณอะนะก็อาจจะมาสืบมาส่องเรื่องราวของคุณอยู่บ้างประมาณนี้นะคะก็เนาะต้องบอกว่ามันก็มีแหละคนที่หลงไหลคลั่งไคล้เราแอบคิดแอบจินตนาการถึงเราแต่ว่าเป็นการแอบซะมากกว่าที่จะเปิดเผยนะคะคงจะยังไม่ได้คุยกันในเร็วๆนี้นะคะ ไพ่ใบนี้เป็น Queen of Chalice นะคะก็เป็นเรื่องของความรักนะคะความหวังดีความปรารถนาดี ความสุขนะคะ คือมันมีความรักที่มันเป็นความเมตตาเกิดขึ้นนะคะ เขาก็คงอยากให้เรามีความสุข อยากให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต เขาไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องมาคู่กับคุณ แต่เขาอยากให้คุณมีความสุขกับความรัก นี่คือสิ่งที่คนที่แอบปลื้มแอบชอบคุณเขาอยากจะสื่อกับคุณนะคะ วันนี้พิมพ์ 7979 รับพลังงานดีๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองสองนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอกันอีกแล้วที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ เราก็จะมาในหัวข้อนี้นะคะ มีใครนะ ตอนนี้เวลานี้มีใครแอบชอบแอบปลื้มแอบหลงไหลคลั่งไคล้คุณหรือเปล่า ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ฟังอย่างมีสติ ฟังให้สนุกสนุกนะคะ เราเช็คพลังงานคุณก่อนเนาะว่าพลังงานคุณเป็นยังไงนะคะ ไปดูซิ พลังงานคุณเป็นยังไงบ้าง พลังงานของคุณตอนนี้เป็น3ดาบค่ะ <laughs> เป็นยังไงอะทำไมถึงเป็น3ดาบ 4เหรียญ บางคนก็ เหมือนความรักยังไม่ได้สมหวังเลย โอเค10ถ้วย คนที่อยู่ในสภาวะอารมณ์เศร้าๆ hurt hurt อกหักเหงาเหงาหน่วงหน่วงหนึบหนึบใจก็มี คนที่รู้สึกมีความสุข กับความสัมพันธ์มีความสุขกับชีวิตก็มีด้วยการที่เราเปิดภาพรวมนะเนาะมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะที่มันมีทั้งพลังงานที่ดีและพลังงานที่ เหนื่อยหนักหนักหนักอกหนักใจเศร้าใจหงุดหงิดหัวใจไม่ได้ดั่งใจโดนทำร้ายจิตใจมาก็มี บางท่านก็ผ่านพ้นสภาวะนี้ไปแล้วมีความสุขแล้วนะคะตื่นรู้แล้วเข้าใจแล้วทุกอย่างชัดเจนแล้วเคลียร์แล้วมีความสุขกับการใช้ชีวิตณปัจจุบันขณะแล้วอะไรที่ผ่านไปแล้วคือประสบการณ์คืออดีตที่คุณเอามาขัดเกลาเอามากระเทาะเปลือกให้ตัวคุณเองเนี่ยสมหวัง คุณผิดหวังจากความรักหลายครั้งหลายคราค่ะเจ็บแล้วเจ็บอีกช้ำแล้วช้ำอีกนะคะนะหัวใจเนี่ยบอบสลายหลายครั้งหลายคราแต่ก็อย่างที่บอกแหละตัวคุณเองเนี่ยคู่ควรกับรักที่ดีเสมอคุณก็ยังมีรักดีๆรอคอยคุณอยู่และคิดว่าคุณน่าจะได้เจอแล้วด้วยนะคะเห็นชาวธาตุลมธาตุดินธาตุน้ำมาครบดินน้ำลมไฟมาครบนะคะ ก็ถือว่าเราเองเนี่ยก็อยากมีความรักที่สมหวัง แต่หลายครั้งเราก็เสียใจจากความรักเนาะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ทุ่มเท รักใครรักจริง แล้วรักชนิดที่แบบว่าจริงจังถึงอนาคตเลย ไม่ใช่การคุยกันไปวันๆ คบกันไปวันๆ ไม่มีจุดหมายปลายทางไม่ใช่นะ ตัวคุณเองจะเป็นคนที่เวลาคบแล้วมองอนาคตยาวๆ จะเป็นอย่างนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าแล้วมีใครแอบหลงไหลคลั่งไคล้แอบปลื้มแอบชอบคุณไหมดูซิชาวกองสอง10 ใบนะคะ ในการพยากรณ์ 3ไม้นะคะ น่าจะเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณมากๆเนาะ อยู่ไกลจากคุณเป็นต่างชาติต่าง ภาษาก็ได้นะคะ เป็นคนต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ค่ะ เป็นคนที่บ้างานพอสมควรเหมือนกันเนาะ บ้างานทำงานหนักนะคะ เอาจริงเอาจังเรื่องการทำงานมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เป็นเหมือนเอาถูกต้องมาก่อนน่ะ คนคนนี้อยู่ในแวดวงงานในส่วนราชการนะคะ เป็นข้าราชการทำงานเป็นครูอาจารย์ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายทนายตำรวจทหาร หรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ คนนี้นะ เป็นคนมีชื่อเสียงนะคะ เป็นเน็ตไอดอล เป็นนักแสดง เป็นนักร้อง เป็นศิลปิน เป็นดารา เป็นคนที่อยู่ในแสงสปอตไลท์อะคุณแบบเป็นคนที่โดดเด่นน่ะนะ คือเขาก็ถามว่าชอบคุณไหมชอบนะคะ ชอบ แอบชอบแอบปลื้มคุณอยู่แหละนะคะ แต่ว่าตัวเขาเองก็อาจจะไม่ได้แสดงออกให้คุณรู้หรอกว่าเขาชอบคุณนะคะ เพราะว่าเขาวางตัวดีมากนะ เขาไม่ได้ทำอะไรที่เกินงามนะคะ คนคนนี้อาจจะนับถือบูชาแม่ทุรคาหรือแม่กาลีก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งเรื่องการอ่านใจคนนะคะ เก่งทั้งเรื่องของการอ่านใจแล้วก็อ่านภาษากายด้วยนะคะ เก่งในเรื่องของการสื่อสาร คนนี้จะเป็นคนที่มี skill ทักษะการสื่อสารขั้นเทพ มีการ เก่ง คือเป็นคนเก่งในเรื่องของการใช้การสื่อสารหรือคำพูด นะ วาทศิลป์ดีเยี่ยม ทำงานก็เก่ง เป็นคนยุติธรรม เอาความถูกต้องนำหน้า อะไรที่ไม่ถูกไม่เอา แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง มีชื่อเสียงนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะ คนคนนี้ พลังงานมันอาจจะสลับกันได้นะคะ อาจจะเป็นเราก็ได้ที่ไปชอบคนลักษณะแบบนี้อยู่ ใช่ปะใช่ปะ ดูซิ ว่ามีโอกาสที่เรากับเขาจะได้สานความสัมพันธ์ไปต่อกันหรือเปล่า Emperor แม่เงือกน้อยนะอัศวินถ้วย คิงดาบ มันเป็นการแอบปลื้มแอบชอบมากกว่าที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์เนาะ อันนี้ก็อย่าเศร้าใจไปนะคะมันเป็นแบบนั้นจริงๆคือ ประเด็นที่ใบเตยเห็นก็คือต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองต่างคนก็ต่างชื่นชมให้กำลังใจอีกฝ่ายมากกว่าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กัน เหมือนเรากับเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในสถานะของคนรัก แต่มันเป็นเหมือนต่างฝ่ายต่างชื่นชมต่างแบบให้กำลังใจกันและกันอยู่ไกลๆจะดีกว่า ใบเตยไม่แน่ใจว่าคนที่คุณนึกถึงคิดถึงเนี่ย เขามีคอมมิชเมนต์หรือยังใบเตยว่าเป็นพลังงานของคุณ ที่ไปแอบปลื้มเขามากกว่าหรือเปล่าหรืออาจจะสลับกันได้เนาะอาจจะเป็นคนที่แอบปลื้มคุณเป็นลักษณะนี้หรือตัวคุณเองเนี่ยไปปลื้มคนที่เป็นลักษณะแบบนี้อยู่ก็ได้ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะเพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังเขาอาจจะเกิดวันพุธหรือวันอาทิตย์นะคะหรือนะคะอาจจะอยู่ในลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องกับราศีตุลนะคะหรือนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำธาตุดินก็ได้หรือลัคนาราศีเมษก็ได้นะคะ หรือเขานับถือพระแม่กาลีพระแม่ทุรคานะคะสายเทพนะคะประมาณนั้นก็เป็นความสัมพันธ์ที่ ต่างฝ่ายต่างให้กำลังใจกันมากกว่า ไม่ได้แบบอยู่ในจุดที่แบบว่า นอนไม่ได้กินไม่หลับถ้าไม่มีคนคนนี้ในชีวิตไม่ใช่มันเหมือนโตแล้วเข้าใจแล้วมองทุกอย่างทะลุปูโป่งแล้วว่าถ้ารักครั้งนี้ไม่สมหวัง ขอเป็น คนอีกคนในชีวิตที่ให้กำลังใจกันจะดีกว่าอารมณ์ประมาณนั้นอะแบบเป็นพี่เป็นน้องเป็นที่ปรึกษา เป็นคนรู้จักที่ อยากให้คุณมีชีวิตที่ดีและประสบความสำเร็จประมาณนั้นนะคะเป็นความรักที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา เป็นการชื่นชม ตัวเรามากกว่าที่เราเก่งในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการหาเงินในเรื่องของการใช้ชีวิตเขาชื่นชมเราตรงนี้มากกว่านะคะแล้วก็คงไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมาคบกับเรามาเป็นแฟนเรา หรืออาจจะเป็นพลังงานเราเองที่เหมือนกับเห็นเขามีความสุขเราก็พอใจไม่ได้คาดหวังว่าเขากับเราจะต้องมาคบกันเป็นแฟนกันประมาณนั้นนะคะมันเป็นความรักที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาเนาะเมตตากรุณากันให้กำลังใจกันเติบโตไปด้วยกัน ประมาณนี้นะคะ สิ่งดีๆที่เคยเกิดขึ้นร่วมกันมันยังมีเสมอค่ะไม่ว่าเวลาจะผ่านมานานแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะวันนี้เราพิมพ์รับพลังงานดีๆด้วยการพิมพ์888นะคะขอให้ชาวกองสองโชคดีแล้วมีความสุขสมหวังกับทุกความรักทุกๆความสัมพันธ์นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองสามด้วยนะคะ วันนี้ใบเตยมาในหัวข้อ มีใครนะคะ ตอนนี้มีใครแอบชอบแอบปลื้มแอบหลงไหลคลั่งไคล้คุณอยู่หรือเปล่า ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เช็คพลังงานคุณก่อนนะคะ เราค่อยไปดูกันว่า มีใครแอบปลื้มแอบหลงไหลแอบชอบเราอยู่ไหมนะคะ ขอบคุณที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ใบเตยนะคะ ตัวคุณเองก็ดูสวยเลือกได้หล่อเลือกได้เด้อ นะ เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาบังคับซะด้วยนะคะ มีเพื่อนเยอะคนรู้จักเยอะ แล้วคุณเป็นคนที่คนมาจีบเยอะคนเข้าหาคุณเยอะนะ บางทีคุณก็ดู friendly บางทีคุณก็ดูอยู่ในโหมดของความแบบเงียบของความสันโดษนะอย่ามายุ่งกับฉัน อารมณ์ประมาณนี้นะคะเนาะเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ มีคนรู้จักเยอะ มีคนเข้าหาเยอะ มีคนมาจีบเยอะ พลังงานของคุณตอนนี้มีความสุขดีค่ะ บางช่วงคุณก็อยู่กับสังคมอยู่กับเพื่อน บางช่วงคุณก็เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่คนเดียวนะคะ คือแล้วแต่สถานการณ์อะช่วงนี้อยากจะไปเจอเพื่อนเจอมิตรก็ไปนะคะ ช่วงที่อยากจะเก็บเนื้อเก็บตัวหาข้อมูลหาความรู้ก็อยู่คนเดียวนะ เห็นลัคนาราศีกรกฎมีนพิจิกแล้วก็กันนะคะ ประมาณนี้ คุณเป็นคนที่ friendly สนุกสนานมีความสุขกับชีวิตอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะอยู่คนเดียว ไม่ว่าจะมีแฟนไม่มีแฟนคุณก็มีความสุขได้ คุณพอใจในสิ่งที่ตัวคุณเองมีนะคะ ยินดีกับสิ่งที่คุณเป็นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่ามีใครแอบปลื้มแอบชอบแอบหลงไหลคลั่งไคล้คุณอยู่ไหม เราจะไปดูกันนะคะว่ามีใครแอบปลื้มแอบหลงไหลแอบคลั่งไคล้เราอยู่หรือเปล่า ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังด้วยนะคะ ฟังให้สนุกสนุกไปเนาะ ดูซิมีไหมเนี่ย ชาวกองสาม หรือเราแอบหลงรักตัวเองแอบปลื้มตัวเองอยู่ มีสิ อาจจะเป็นคนที่คุณบล็อกเขาไปแล้วก็ได้นะคะ คุณอาจจะไม่ได้ชอบเขา คุณรู้สึกว่าหงุดหงิดหัวใจอ่ะ คนนี้ทำไมตามตื้อตามจิกคุณจังนะคะ อาจจะเป็นคนที่บล็อกคุณไปแล้ว อาจจะเป็นเหมือนกับ คนทางไกลเนาะ ต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ เนี่ย คนนี้พูดจาไม่เข้าหูคุณเลย อารมณ์ประมาณเนี้ย บล็อกซะเลย อะไรอย่างนี้ เหมือนเขาพยายามจะหาวิธีการติดต่อคุณอยู่เนาะ เขาอาจจะอยู่ในลัคนาราศีเมษราศีตุลนะคะ มังกรก็ได้ แต่ดูเขาหลงไหลคุณจังเลยนะ เสพติดคุณมากเลยอะมาส่องคุณตลอดเลยนะ เช็คตลอดว่าคุณไปไหน คุณทำอะไร มีใครมากดหัวใจให้คุณไหม มีใครมา จีบคุณหรือเปล่า ติดตามความเคลื่อนไหวของคุณตลอดอะนะ คนคนนี้น่าจะอยู่ไกลจากคุณเนาะ ไม่ได้อยู่ใกล้ๆคุณหรอก อยู่ใน ลัคนาราศีเมษตุลแล้วก็ธาตุลม มิถุนตุลกุม มังกรธาตุน้ำ ประมาณนั้นแหละที่เห็นนะคะ ดูแล้วเขาน่าจะ ส่องคุณตลอดนะคะ ผ่านโซเชียลนะคะ ถ้าคุณบล็อกเขาเขาอาจจะใช้บัญชีอื่นมาส่องคุณก็ได้เนาะ เหมือนเขาก็ยังไม่ได้ปล่อยคุณนะ ถ้าคุณกับเขาเคยคุยกันแล้วเงียบหายไปเนี่ย ถ้ามันมีเรื่องที่เขายังเคลียร์ไม่ได้เนี่ยเขาก็คงยังไม่กล้าเข้ามาหาคุณหรอก นะ น่าจะอายุห่างกันด้วยนะคะ ในบางท่านคนคนนี้อาจจะอายุห่างคุณแบบ5 ปี 10 ปี 15 ปีประมาณนั้นนะคะ อายุห่างกันหลายปี แล้วก็อาจจะมีความแตกต่างกัน อาจจะไม่ใช่เรื่องของอายุก็ได้ ต่างกันในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมความคิด การทำงานเส้นทางชีวิตที่มันต่างกันเนาะนะดูซิ อยู่ไกลกันนั่นแหละ น่าจะเป็นต่างชาติต่างภาษาด้วยบางคู่นะคะ ปลื้มนะปลื้มแบบคิดถึงคลั่งไคล้เลยล่ะแบบอันนี้คือเรียกว่าคลั่งไคล้ได้เลยต่างจาก1กับ2เสพติดคุณเลยล่ะนะไม่อยากถอยไปจากชีวิตคุณอะอยากอยู่ในชีวิตคุณอะอยากมีคุณอะนะ ไม่รู้ว่าสถานะความสัมพันธ์จะไปได้ไกลแค่ไหนแต่ตัวเขาคนนี้ ยังมีคุณเสมอในความรู้สึกไม่เคยลืม ตัดไม่ขาด อาจจะเป็นแฟนเก่าคนรักเก่าหรืออาจจะเป็นคนคุยเก่าของคุณหรือเป็นคนในความลับของคุณก็ได้ที่หลงคุณมากหลงแบบ โอ้หัวขมำหัวทิ่มกันเลยทีเดียวนะคะหลงมากแล้วก็เหมือนกับ พยายามแบบ ที่จะแบบอยากรู้เรื่องราวของคุณทุกอย่างอะนะแบบพยายามที่จะตามที่จะแบบสืบหรือส่องเรื่องของคุณตลอดอารมณ์ประมาณนั้นนะเพราะเขา ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะหรือความสัมพันธ์ไหนเนี่ยเขาก็ยังมีคุณเป็นที่หนึ่งในใจเสมออะประมาณเนี้ยนะคะ นะอาจจะฟังแล้วดูเวอร์ไปละเปล่าแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้หรอกเขาเคยคิดว่าเขาจะลืมคุณได้แต่เขาลืมไม่ได้นะคะนี่คือสิ่งที่ใบเตยเห็น ก็ประมาณนี้แหละนะถามว่ามีไหมมี 100% ค่ะแล้วก็เป็นคนที่น่าจะเคยคุยกันมาก่อนด้วยนะ เอาเป็นว่าเขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาเจอคุณแล้วนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน ความสัมพันธ์จะไปในทิศทางไหนเป็นแบบใด เขายังมีคุณเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้กองสามขอให้คุณโชคดี <laughs> ก็ไม่รู้ว่าคุณชอบเขาหรือเปล่านะ ถ้าคุณชอบเขาก็ดีไป แต่ถ้าคุณไม่ได้ชอบเขาคุณก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดหัวใจอยู่นะคะ พิมพ์รับพลังงานดีๆด้วยการพิมพ์111นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขนะคะ สุขสมหวังกับทุกๆความสัมพันธ์นะ ขอบคุณค่ะ